เจ้าน้องเมย์ของผมเองนะฮะ Almera หนึ่งจุดสอง E Sportech ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ไมล์สี่หมื่นกิโลเมตรครับ สั้นๆ รวบรัดใครอยากหารถฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ ห้าพันเก้าร้อย บาทต่อสัญญาเรียนเชิญดูคันนี้ได้เลยนะฮะ ก็สังเกตง่ายๆครับ Daytime Running Light มีมาให้ตรงกันชนมีสเกิร์ตหล่อชิ้นเดียวจากกันชนมาให้จากโรงงาน คันนี้รถอ่ะอันนี้จะเป็น Almera ตัว เอ็ม วาย สิบเก้า นะฮะ อันนี้จะเห็นว่าเป็นล้อแม็ก two-tone อลลอยปัดเงาแล้ว มันจะมี เอ็ม วาย อยู่หลายตัวเหมือนกันนะ ตัว E Sportech นะฮะ เอ็ม วาย ก็คือ model year นะฮะ กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Perfect Car รถมือสองกรุงเทพนะครับ ก็วันนี้อยู่กับปั๊กอุ่นหมีใจดีคนเดิม เป็นผู้ดำเนินรายการประจำบางนาลาซาน แปดสิบเจ็ด ที่เดิมครับ ติด บี ที เอส Bearing ครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยครับ มาด้วยความรวดเร็วว่องไวเข้าประเด็นกันเลยนะฮะ นี่คือเจ้าน้องเมย์ของผมเองนะฮะ Almera หนึ่งจุดสอง E Sportech ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ไมล์สี่หมื่นกิโลเมตรครับ สั้นๆ รวบรัดใครอยากหารถฟรีดาวน์ไมล์สี่หมื่นปี สิบเก้าจุดยี่สิบ สีขาวมุกสวยๆ ไม่มีดาวไม่มีค้ำผ่อนเดือนละ ห้าพันเก้าร้อย บาทต่อสัญญาเรียนเชิญดูคันนี้ได้เลยนะฮะ คันนี้ผมเคยขายตอนเขาเป็นป้ายแดงอยู่นะ ป้ายแดงเนี่ยขายราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับทำมาทุกเงื่อนไขแล้วนะฮะ ก็ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน บาทนะฮะ ตอนขายป้ายแดงนะ วันนี้อยู่กับ Perfect Car อยู่กับรถ used car สภาพดี warranty มีให้พี่ เอาไปเลยพี่ ราคารวมโปรเน็ตๆแล้วนะ สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท จอง หนึ่งพัน นะฮะถึงได้ราคานี้ไปเลยนะคุณผู้ชมนะครับ จัดโอนดำเนินการฟรี ไม่เก็บของแถมว่ากันท้ายคลิปครับ มาดูกันหน่อยดีกว่า รถปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ไมล์หลักหมื่นสีขาวมุกนะฮะ คันนี้เบอร์สีเป็นสีขาวมุกนะฮะ ฟรีดาวน์ ห้าพันเก้าร้อย มีอะไรกันบ้างนะฮะ แน่นอนครับ ตัว E Sportech มันคือแต่งฮะ ความเป็น Sportech มาครับเขาเรียกว่าเป็นตัวรุ่นพิเศษของนิสสันเขานะฮะ ก็สังเกตง่ายๆครับ Daytime Running Light มีมาให้ตรงกันชนมีสเกิร์ตหล่อชิ้นเดียวจากกันชนมาให้จากโรงงาน สีขาวเท่ากันทั้งคันรหัสสีผมรู้สึกว่าจะเป็น คิว เอ บี นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ คันนี้รถอ่ะอันนี้จะเป็น Almera ตัว เอ็ม วาย สิบเก้า นะฮะ อันนี้จะเห็นว่าเป็นล้อแม็ก two-tone อลลอยปัดเงาแล้ว มันจะมี เอ็ม วาย อยู่หลายตัวเหมือนกันนะ ตัว E Sportech นะฮะ เอ็ม วาย ก็คือ model year นะฮะ นี่ครับ dimension ทางด้านซ้ายตัวรถลองลองดูกันให้เต็มที่เลยครับ การันตีว่าใหม่มากๆ เงินเดือน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยจบคนเดียว เกษตรกรรปภแม่บ้าน ค้าขายธุรกิจส่วนตัวออนไลน์ ขายของออนไลน์สบายนะฮะ ทุกวันนี้โลกเปลี่ยนขายของออนไลน์สบายนะครับ เจ้าของเก่าติดเพิ่มไฟอันนี้มาให้นะฮะ ของโรงงานไม่มีมา นี่ เอ็ม วาย สิบเก้า จะมีตรงนี้มาให้ด้วย เป็นเบาะผ้านี่แหละ แต่ว่าเดินตะเข็บด้ายสีแดงมา โมเดลก่อนหน้านี้ไม่มีแล้วพวงมาลัยเป็นเหมือนนิสสันคิกแล้ว เหมือนเทียน่าแล้ว เป็นพวงมาลัยเหมือนตัวรถ Almera Turbo เรียบร้อยแล้วนะฮะ อันนี้เลยนี่พวงมาลัยเป็นทรง D shape เรียบร้อยนะฮะ สวยมากนะฮะ ตัวจริงข้างในสวยกว่าในกล้องแน่นอน เดี๋ยวว่ากันข้างในนะฮะ รถโครงสร้างเดิมหมดนะฮะ ไม่มีตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้น้ำท่วมเนี่ยไม่มีเขาเคลมไว้ว่าเขาขับเนี่ยได้ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะซึ่งการันตีเลยว่าแม่งทำได้จริงจริงๆครับพี่บิ๊ก ลืมไป ไม่ใช่ไลฟ์สดไม่ต้องตัดออกนะของเราเน้นเลียวเลยตอนนี้ แน่นอนเราไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมากแน่นอนคนดูรถอยากดูความจริงแน่นอนครับลองมาดูกันได้ดีก็ว่าดีพี่ไม่มีตำหนิก็บอกกันตรงๆว่ามีกันนะฮะต่อนี่ครับบริเวณด้านท้ายสวยๆงามๆเลยนะฮะกับเจ้าคันนี้นะฮะนี่ด้านหลังนี่จุใส่ถุงกอล์ฟได้ สองสาม ใบเลยนะฮะอันนี้กว้างถึงสี่ร้อยเก้าสิบลิตรนะอ่า ใครจะเอาน้ำมาใส่ก็ลองดูวัดกันดูแล้วกันนะเอาง่ายๆครับกระเป๋าเดินทางถุงกงถุงกอล์ฟใส่ได้กว้างได้เยอะ เคยใช้อยู่เมื่อก่อนไปงานมอเตอร์โชว์ไปลองอ่ะเบิกรถ test drive กันไปอ่ะแบบก็นิยมตัวนี้มากครับเพราะว่าค่าน้ำมันถูกประหยัดแล้วผมนั่งกันทีนึงก็สี่ห้าคนนะฮะการันตีเลยว่าห้าคน up นี่มีแน่นอนนะฮะข้างหลังกว้างพี่ขออนุญาตนะคลิปนี้อาจจะแหวกหน่อยนิดนึงนะฮะ ขอขึ้นด้านหลังก่อนแล้วกัน จุดขายจริงๆอ่ะมันผ่อนถูกสบายราชการพวกครูเนี่ยชอบมากขนาดป้ายแดงผ่อน เก้าพัน นะพี่ดูไซส์ผมนะครับผมสูงร้อยประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนนะฮะเนี่ยนั่งอ่าบริเวณ legroom ตรงนี้ครับยังเหลือเยอะเลยแล้วดูขออนุญาตนะตากล้องบริเวณ headroom ตรงนี้เหลือค่อนข้างเยอะการันตีว่า กว้างพอๆกันกับเซลฟี่นะฮะนั่งไขว่ห้างขออนุญาตนะครับไขว่ห้างยังนั่งได้สบายเลยนะฮะค่อนข้างกว้างมากๆนะฮะเอาไว้ง่ายพี่เงินเดือนหมื่นนึงผ่อน ห้าพัน ห้าพัน ปลายตีเรา หกพัน ไปเลยก็ได้นะเนี่ยครับของที่ได้ได้รถปียี่สิบนะเป็นเป็นผลิตปลายปีสิบเก้าครับจดทะเบียนปียี่สิบนะฮะแล้วก็ไมล์สี่หมื่นผ่อนประมาณ ห้าพัน เนี่ยนี่ ฟังก์ชันดีมีครบนะ ฟังก์ชันค่อนข้างครบแผงอะไรต่างๆเขาใหม่ข้างในผมก็ให้ร้อยเต็มร้อยนะครับก็สัมผัสถึงความใหม่ได้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับจากที่ใช้มานะนี่แล้วก็กระจกข้างปรับไฟฟ้าให้ได้ด้วยนะครับปรับไฟฟ้าปรับไฟฟ้ากันก็ได้พวงมาลัย D-shape ครับ พวงมาลัยแบบใหม่ครับ model year สิบเก้าถึงจะมีให้หุ้มหนังนะครับหุ้มหนังมาให้เป็นงาน โอ อี เอ็ม มาให้เลยนะฮะก็อารมณ์คล้ายๆพวก Nissan Kicks ประมาณนี้เลยพวกรถตัวตัวคลาสสูงๆของเขานะฮะตัวหน้าจอนี้ก็ทั่วไปนะครับหน้าจอวิทยุฟังเพลงได้ปกติเพราะเป็นเป็นตัว E นะตัว E มันเป็นเกรดรุ่นกลางนะครับไล่ฟ้าหลังมีให้อ่าตัวแอร์เป็นมือหมุนทั่วไปนะครับแล้วก็มีฮีเตอร์ให้ด้วยนะครับร้อนสุดหรือว่าเย็นสุดก็สามารถปรับกันได้เกียร์เป็นเกียร์ ซี วี ที นะฮะเกียร์ออโต้มีโหมดสปอร์ตตรงนี้ให้ใครอยากเพิ่มรอบอยากต้องการรอบที่สูงใช้บ่อยครับอันนี้ใช้บ่อยนะฮะก็ถือว่าไม่ได้ขี้เลี้ยวขี้เหร่เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้าห้องเครื่องกันแล้วก็ในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน อ่าผมเคยใช้รถรุ่นนี้อยู่ประมาณสามเดือนใช้เลยสลับรถกันใช้เลยใช้กันทุกวันเลยนะฮะ ของซิตี้ผมไปกลับแบบมันตกวันละประมาณสี่สิบกว่าโลนะตอนนั้นผมขับอยู่ค่าน้ำมันผมก็ตกเดือนละประมาณ สี่พัน บาทนะฮะพอมาใช้เจ้า Almera นะครับก็ตกอยู่ประมาณเดือนละประมาณ สองพันห้าร้อย บาทนะครับแต่ถามว่าอัตราการเล่นต่างกันไหมผมให้ใกล้เคียงกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเครื่องมาสองกับเครื่องมันห้ายังไงก็มีต่างกันบ้างนะครับแต่เน้นประหยัดผมแนะนำเลยว่าคุณตอบโจทย์มากถูก ค่าน้ำมันประหยัดได้รถใหม่ใช้งานนานๆไม่มีจุกจิกผมการันตีคันนี้เลยครับดูเครื่องก็ต้องดูตรงนี้ก่อนครับฝากระโปรงเดิมไม่เคยแกะ นี่น็อตโครงสร้างเดิมน็อตไฟไม่เคยแกะนะฮะคานนงคานหน้าเดิมเดิมกิ๊บเดิมสนิทเลย ค่อนข้างชอบนิสสันเขาอย่างหนึ่งนะในเรื่องการออกแบบพวกเครื่องยนต์ช่วงล่างมาเครื่องม้าเจ็ดสิบเก้าตัวนะฮะเป็นอ่า เป็นตัวอ่ารหัสเครื่องเนี่ย เอช อาร์ สิบสอง เอช อาร์ สิบสอง ก็เป็นบล็อกที่อยู่ใน Nissan Almera อยู่ใน Nissan Note นะครับเครื่องดีนะครับไม่มีเยิ้มไม่มีซึมตามประกงประเก็นเนี่ยไม่มีนะคานหน้าเดิมไม่ได้ไหลแล้วก็ค่อนข้างชอบนะครับจริงๆเป็นรถที่ถ้าในตลาดอีโคคาร์ผมค่อนข้างชอบเขามากไม่รู้ว่าตากล้องจะเห็นไหมถ้ามันมายืนตรงผมถ้าแยงไปตรงเนี้ยมันได้เห็นเนี่ยคานบนคานล่างเขามีโฟมพวกนี้อัดให้ด้วยนะเห็นไหมเนี่ย มีให้ในเรื่องเอาจริงนะในเรื่องของช่วงล่างความปลอดภัยเขาใส่มาให้ค่อนข้างเยอะครับใน Nissan Almera ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับในราคาค่างวด ห้าพัน บาทนะคุณผู้ชม ในราคาค่างวดที่เรียกว่า ห้าพัน บาทเงินดาวไม่ใช้คนค้ำไม่มีรถปียี่สิบ เลขไมล์สี่หมื่นสีขาวมุกด้วยตอนผมขายมันก็จะมีค่าสีเพิ่ม เจ็ดพัน บาทนะฮะอันนี้ไม่ต้องมีใครสนใจนี่บางนาลาซานแปดเจ็ดเบอร์โทร insert ด้านล่างนี่เลยเรียบร้อยนะฮะแต่อย่าเพิ่งปิดไปไหนคุณพี่อย่างแรกกระดิ่งให้หน่อยนิดนึงฮะอย่างสองกด sub ให้หน่อยนะฮะมาถึงช่วงที่หลายคนรอคอยนะครับไม่ว่าจะเป็นของแถมค่าจัดค่าโอนดำเนินการมูลค่ากว่า สองหมื่น บาทเราฟรีให้ไปเลยเต็มๆนะคุณผู้ชมนะครับ นี่ของแถมนะฮะน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ไส้กรองเปลี่ยนให้บริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ roadside assistance ซื้อให้เต็มๆหนึ่งปีแบตหมดน้ำมันหมดยางแตกลืมกุญแจในรถโทรหาเจ้าที่ตลอดเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีให้ฟรีไปเลยรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่องสมองก็รับให้ครับรถไม่ดีเราไม่กล้าเอามาขายแน่นอนนะฮะไม่งั้นเสียชื่อกันอย่างแน่นอนฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ ห้าพัน ปลายนะ ห้าพันเก้าร้อย บาทแจ้งกันอย่างตรงๆอย่างชัดเจนเลยฮะใครอยู่ต่างจังหวัดเตรียมเอกสารเลยส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายออกได้ทุกอาชีพครับยูทูบเบอร์ขายของออนไลน์อินฟลูเอนเซอร์นักเขียนคอนเทนต์เรารับหมดนะคุณผู้ชมนะครับใครสนใจโทรมากันได้นะครับใครอยากดูรถบางนาลาซานแปดเจ็ดบอกมาหาปักคุณหมีใจดีคนเดิมได้เลยนะฮะส่วนวันนี้ปักขออนุญาตขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับผมสวัสดีครับ